สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ติดตามยอดวิว น้าแตบ้านกกอกหนูนาฟาร์ม VIP สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ติดตามช่อง น้าแตบ้านกกอก ที่ต้องการเป็นกำลังใจให้กับน้าแต ในเรื่องราวหลายๆเรื่อง ที่เกิดขึ้นมาราวกว่าหนึ่งปี ซึ่งในระยะหลังๆนี้ น้าแตก็ได้ออกมาพูดทางช่องทาง YouTube ซึ่งมีข้อมูลหลายๆเรื่องที่สามารถเปิดโอกาสให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับรู้รับฟังเรื่องราวต่างๆ ซึ่งเกิดความเข้าใจได้กระจ่างชัดเจนมากขึ้น ต่างกับก่อนๆมานะครับ สำหรับคลิปนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก น้ำลึกมากจะทำได้ไหม อี พี สอง ยอดวิว เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา โดนหลอกใช้และพี่ ยอดวิว หกหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ หกพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมาคุยกับ เอฟ ซี ยอดวิว สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพัน ไลค์ คลิปต่อมา ระวังเขาฟ้องกลับ ยอดวิว สามหมื่นสองพันหกร้อยแปด ครั้ง ยอดไลค์ สี่พัน ไลค์ คลิปต่อมา ยายสมควรจะทำอะไรอีก ยอดวิว หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ใครเอาสินค้าอะไรมาให้น้าแตรีวิว ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า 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 เจ็ด หนึ่ง ไลน์ แอด by เอ็ม เอ เอ็น จี เอ็ม แอล ยอดวิว สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง ยอดไลค์ สามพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เขาทำถนนไปวัด พวกเปรตร้อนตัว ยอดวิว หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา พิมพ์รักแม่ใช้น้าแตไหม ยอดวิว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ สองพัน ไลค์ คลิปต่อมา น้าแตโดนยายหลอกแล้ว ยอดวิว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา น้าต่ายมาช่วยแล้ว น้ำบ้านตาชานไม่ไหล ยอดวิว เก้าพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เช้ามาบ้านทำงานต่อครับ ยอดวิว สี่พันสี่ ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยหกสิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมาคุยกับ เอฟ ซี ยอดวิว หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเจ็ดร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องน้าแตบ้านกกกอก หนูนาฟาร์ม VIP มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด ยี่สิบสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สามหมื่นเจ็ดร้อย ครั้ง คลิปวิดีโอทั้งหมดมีจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คลิป ครับสำหรับเพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตามช่องน้าแตบ้านกกกอก ก็คงจะเห็นถึงความก้าวหน้าของช่องน้าแต ซึ่งปัจจุบันนี้มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก และจำนวนการเข้าชมก็ไม่น้อยเลย การเข้าชมทั้งหมดกว่า ยี่สิบสอง ล้าน เกือบ ยี่สิบสาม ล้าน นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการทำงานของยูทูบเบอร์ที่จะสร้างรายได้ สร้างการเจริญเติบโตของช่อง ให้มีผู้ติดตาม และมีการสร้างรายได้จากการโฆษณา สิ่งสำคัญก็คือกำลังใจจากเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ ที่จะสามารถส่งเสริมกำลังใจในการสร้างรายได้ให้กับช่องแต่ละช่อง ด้วยการชมคลิปโดยไม่กดข้ามโฆษณา ซึ่งถือเป็นกำลังใจที่ท่านได้ให้กับยูทูบเบอร์ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชม ได้รับชมรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระ ความบันเทิง และอีกหลายๆเรื่อง ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไม่เป็นที่ไว้วางใจ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณ สอง เมตร จับต้องสิ่งของวัตถุอื่นใดหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับผู้เข้าชมท่านใดที่ได้เข้ามารับชม รับฟัง แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็สามารถกดติดตามได้ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ